สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันในเกม GTA online นะครับเปลี่ยนแนวกันบ้างจะขับรถบรรทุกมาเป็นรถ ซิ่งกันบ้างนะครับวันนี้จะเป็นยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม มาชมกันเลยครับ
พี่เจ
ฮะฮะ
เปล่าว่าจะชนรถได้นะ ภาพผมมันกระตุกไงผมพี่จอด
แต่แนว
โอ้ยเลย
อันนี้คือ บุกเข้าไปเลยเหรอ
มีเกราะไหม
ไอ้เหี้ยแล้วไปเผลอไปเผลอกด B ด้วยปลดเข็มขัดนึกว่าไฟเอ็ม
<laughs> ดีนะผมไม่เข้าเตรียมปืนไว้ก่อนไหมหรือยังไง
กด E ไม่ต้องควักปืนดิ ไม่รู้มันให้ทำอะไรเหมือนกัน หาไปเลย อืม
เออ มาแล้วแล้วทำไงต่อ กด Z หรือว่าอะไรเนี่ย
ไม่ให้ทำอะไรอะ
นี่ไงพี่มันขึ้นนะ Z อะไร กดมา Z ปั๊บ แล้วก็ขึ้นจุด A จุด B พี่กดอะไรกดเราต้องแยกกัน
กดแซดแล้วเหรอ โอเค บานไปจุดไหนอะ
จุด A ก็ได้พี่
โอเคพี่ไปจุดเบง
จุด B อยู่ไหนวะ
ไม่ไกลกัน
เราไปรถ
ไม่รู้มันให้ทำอะไร เหมือนแบบ set up cash
ไม่รู้อะที่
มันให้เราแอบหรือเปล่าหรือว่าให้เราบู๊เข้าไปเลยก็ไม่รู้
ให้ที่จุดเลยใช่ไหมที่ตัวนี้ อ๋อพี่
โอ้โห
เราต้องระวังตัวให้ดี ขึ้นจุดแดงแล้ว
มาถึงก็ได้ยิงเลยเว้ย
มาครับจังหวะนี้ ขึ้นด้านบนก่อนเลย
I will be able to assist you with my LSPD
ที่สูงเหนือป่าเว้ย อุ้ยชิบหายตก
Communications is a job. One that will prove useful throughout this venture, I'm certain.
มันให้ขโมยรถเหรอ
เฮ้ยอะไรอ่ะมันขึ้นไปดี มันไปไหนวะโผล่มานะ โผล่มาดิ โผล่มา โอ้ย
แอด
เอ้ามุกอ่ะมันนี่ ผิด
เรียบร้อย ไหนอีกมึงออกมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดิน ไม่ทำอะไรวะพี่ ขโมยรถเหรอไม่ใช่
ไม่มันเข้าไปให้พี่เข้าไปเอาเงิน
อ๋อเข้าข้างใน เรียบร้อยข้างในคนเยอะเปล่า
โอ้
เฮ้ย ร้อย เปิดตู้ซักผ้าด้วย
ไปเอาเงินมาซัก จนป่านนี้กูก็ยังเข้าเกมไม่ได้ เฮ้ยเสียงอะไรตึ๊ดตึ๊ด เอาผมนี่ ตกใจนึกว่าเบาหวานได้เบาหวานตายแล้วเหรอยังยังพี่ อ๋อมันไม่ได้ตายเลยนี่หว่าทีมอะไรศูนย์เนี่ย ขนาดแค่รีพอร์ต
โอ้โห เทียบเลยพี่
อืมไหวนะ
ระหว่างนี้แล้วใช่ไหม
อย่าไปหยองนี่
ยิงตูดด้วยเอาเรื่อง
So while you're hard at work, allow me to explain some of the background to our endeavor.
อืม โอ้โหหนึ่งไม้กว่าเลย
A few months ago, a new cartel arrived in San Andreas.
แล้ว ต้องหนีด้วยมอเตอร์ไซค์นะ
They came up with a pretty smart plan to get their operation up and running.
เสีย ที่ลม
ก็ดีกว่าพี่
Pay key employees at Cluckin' Bell to look the other way while they use their distribution network to move large amounts of
สรุปแล้วเข้าไม่ ได้
ทำไมอ่ะ
cocaine. The factory up in Paleto Bay is pretty much a giant processing facility for the cartel.
มัน พังอยู่หน้า อะไร หน้า เหลืองๆอ่ะ ออสตา
Every other Cluckin' Bell van you see in town
ตัวลันเชอร์มัน
has a brick of coke under the mega
ตาย เรียบร้อย
โอ้ย
wheels. And of course, corrupt elements of the
ใช่ตัวล็อกสตาร์ตัว ลันเชอร์มัน
พี่เอาของมาส่งยัง
LSPD were only too eager to get cut in.
แป๊บนึง
Ingenious, right?
ส่งอะไรกันนะ
But they think they got this whole thing sewn up.
ส่งของส่งเงิน
And that's where we come in.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ติดติด
แล้วเอามอไซค์คันนี้มาด้วย
เออ
<laughs> รถดีๆก็ไม่เอามา
และจะทำภารกิจนะ
เอ้ยเราไหวอยู่แล้ว
ผมมาก็อย่าถึงจุดเหลืองแล้วพี่
That was some admirable work, officer.
เรามาเลือดนักสู้ไว้ หวาน
ไอ้แดงมันเป็นนักสู้
จำไว้ แต่ตอนเนี้ยแดงละหน้าแดงละตอนเนี้ย
ถึงแล้วพี่
I've just marked the local garage on your GPS.
ครับพี่
เอามาได้
นี่
ใช้
Now we're ready.
เหี้ยเด็ด
เย้
ก็ มงคล
เปิดประตูให้เปียกหน่อย
มงคล
อัปมงคล
โอ้โห
เปลี่ยนรถไหม
ผมว่าความคิดนั้นก็เป็นความคิดที่ดีมากๆเลยพี่
เออไปเราไปเปลี่ยนรถกันก่อนดีกว่า
คนบ้าเลย รถเล็งเลยแล้วกัน โอ้ขับแต่10 ล้อมาขับรถเต็มเลนนั่นแปลกๆอ่ะ อุ้ย เจอมาเต็มเต็มจังๆเลย ปืนไฟฟ้านี่คืออะไรวะ หอยอะไรก็ขึ้น
กุ้งหมูหมูกุ้ง
โอเคมีปืนมาให้เลยเหรอ
ไป
Sending the relevant coordinates to you.
แล้วต้องไปรถคัน เดียวกันอ๋อคนละคัน ไปที่เดียวกันป่ะ เอาคนละที่
บัวหวานจะไปไหน
I have a checklist for today's
จะไปรถหรือ จะไปคอม
ไปรถดีกว่าพี่
operation.
คอมไว้พี่แฮก เลย
Number one,
โอเคพี่ไปคอมแล้วกัน
a laptop from a Cluckin' Bell employee on the cartel's payroll.
อยู่ไหนวะเนี่ย
It's got critical intel for our operation.
ดูเมืองอยู่สุราษฎร์ธานี
Number two, a hacking device which is going to help us pilot a train. And that
เฮ้ย
นี่ไงเจอแล้วพี่ทีละไว้
แต่พี่ไม่เจอแล็ปท็อป
นี่ระเบิดปะวะ อ๋อจัดรถ
ขอนแคน ขอนแคน
มนแคนแก่นคูน Locate employees
อีกลำนึงอยู่ไหนวะ
which laptop พนักงานที่ถือ โน้ตบุ๊กเหรอ
ก็วงชื่อขอนแก่นนี่พี่แต่ว่าใน
โอ้ย เหี้ยรถด้วย
ห้องเปิดเพลงเขียนว่าขอนแคน ก็เลยงง เป็นเพลงนี้เป็นเพลงที่ผมร้องไม่เป็นอะ จดจังหวะไม่ถูก
อืม
ขอนแก่นเอ้ยเพลงลืม
อยากจะลืมเหรอ
ใช่พี่
เรื่องราววุ่นวายชีวิต
ใช่
ยิง RPG เมื่อกี้
อืม พนักงานมึงอยู่ไหนเนี่ย Locate เรื่องราวที่ยังวงเวียนทำให้คิด
All right.
Enter เทราไบต์
Once the drones are down, the terror base.
ยิง RPG ใส่เทราไบต์เลยเฮ้ยรถใส่โลนเลย เข้ามาแล้วทำไงต่อ
Locate
เก็บของ
Employee อยู่ไหนวะ
You find it?
เก็บของแล้วออกจากเทราไบต์
Good work.
ต้องรอของจากผมเพราะวะ
We're gonna need it.
ใช่พี่ผมต้องไปที่พี่
อืม คุณยังหาพนักงาน locate employee with the laptop
เฮ้ยผมเข้ามาว่ะ
ไหนอะ
Got a choice.
พี่เจอยู่ไหนด้านบน
ใช่ครับผมแชร์ในแอปแอร์ครับ
Laptop behind his or incapacitate him first.
แอครับผมเจ FA ครับพูดชื่อแอปเต็มไม่ได้ครับ FA ครับ ครับครับ
พนักงานถือ The employee with laptop
พี่เจผมอยู่นี่
เออช่วยหากันหน่อยดิ
นี่พี่อยู่นี่
เอ้ยเวน
Escape the
นี่
มึงนี่นะ
laptop.
อะไรเนี่ยมันขึ้นอะไรเนี่ย
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
มันทำยังไง
ไปหาซะมึงอะ
steal laptop อะไรเนี่ย นี่ไง auto นี่
นี่เองเดี๋ยวเองเดี๋ยวเอง ไป โอ้โหแล้วขับเวียนมันตั้งนาน
Good. The information on this laptop is gonna tell us our optimal window for hitting the factory.
ตายแล้วต้องวิ่งไหม ดีนะพี่ดูโอ้พี่คิดถูกแล้วแหละพารถมอเตอร์ไซค์มา
Okay, with those two items taken care of,
ทำงานครอบจักรวาลมีจักรวาลทำไม่พอ
มันให้ไปไหนเนี่ย
the cartel occasionally takes train deliveries at the factory.
Factory มีก่อน เดี๋ยวส้นตีนน่าจะมา
We're gonna steal one of the trains they use and roll in right under their
มึงเล่าว่ามันหายตัวเลย มองอยู่ได้บน ตายซะ อะไรวะ โอ้โห อุ้ย แค่ไหนวะ เดี๋ยวพี่ก่อน ผมส่งคนลงตั้งนาน
อยู่ใน น้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตา
เอ้าชิบหายแล้วกล่อง
อ๋อหมดแท็กแล้วเหรอ เพลง หาเพลงเข้าแท็ก อืม มาดูกัน นี่แหละ
ลังเก็บหมด
อะไรวะ สายโคแอกเซียล
กุญแจ drop ละ
พี่
หวานจะฝากจัดการตัวนั้นทีนะ
อ๋อ เดี๋ยวแล้วข้างบน
Once you found the keys, the train should be at your disposal.
ได้แล้ว จะไปที่สีน้ำเงินนี่ป่ะพี่ รถไฟเนี่ย
ใช่ Steel Train ได้ขับรถไฟกันแล้วเว้ย
รอหนูด้วยรอหนูด้วย หนูกำลังไป
รอผมด้วยทุกคนไม่มีใครรอจริงๆนะ ผมรออยู่ข้างนอกอยู่
รถไฟกระบวนที่8กำลังจะออกตัวสู่
The hacking device your associate has is capable of changing the signals and jamming the emergency brake trigger.
Next station
Trust their reflexes.
from the hell.
อะไรต้อง
เย้ ไฟแดงไฟแดงไฟแดงจอดก่อนไฟแดงจอดก่อน
อะไรวะ
ข้างหน้า วิธีเปลี่ยนไฟแดงเดี๋ยวนะไม่เห็นอะ
That hacking device better not be malfunctioning.
หมดแล้วเหรอ
Use it to change the signal.
ไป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 เขียวแล้วไฟเขียวแล้วไฟเขียวแล้ว หลบหน่อยหลบหน่อยไฟเขียวแล้ว Escape with train อ๋อหลบหนีโดยใช้รถไฟ โอ้โห หวานข้างหน้าหวาน
ข้างหลัง
เคลียร์ให้เคลียร์ให้ ข้างหน้ามาอีกข้างหน้ามาอีก ตายตายสวยสวยหวานสวย
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ข้างหน้าสวย ข้างใน
โอ้อะไร
เดี๋ยวอุ้ม
ไม่ใช่
ให้ทำอะไรอ่ะอันเนี้ยโอเคเขียวแล้วเขียวแล้วไปได้ไปได้เขียวแล้วไปได้
ทำอะไรกันจ๊ะ
GTA อะไรครับ
อ๋อเหรอ อีตะวันเนี่ยนะตายแล้วเหรอวะ
โอ้โหหวานหอ ชน ตายไหม
ตาย
อ้าว
โดนหอระเบิดเสียตายเลย
โทรเล่น
ผมรออยู่
ภารกิจจะล้มเหลวหรือไม่
ไฟมันไม่ระเบิดนี่
Mission fail
Mission fail
โอ้โหแล้วต่อไม่มี
ทำไมจนที่ชนแล้วมันระเบิด
เริ่มใหม่ได้ไหม
เริ่มใหม่ได้นะครับพี่
ฝากติดตามช่องของพี่หวานด้วย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับท่านผู้ชม
ฝากด้วยนะครับผม
ไม่ทราบว่าพี่หวาน stream ช่องทางไหนครับ
ตอนนี้ Facebook ครับผม นี่ไง
น่าจะเป็นช่องทางธรรมชาติ
นี่ไง
อะไรอ่ะ
อยากจะพูดแบบใน
ใช่ป่ะตะหวาน
ทั้งคุณสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีกด
อะไรนะครับ
accept มาด้วย
แล้วมือกลองนี่เคยผู้ชายปะ
ใช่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 
อ๋อ
แล้วหมูอยู่ไหน
รบกวนเช็คในมือถือคุณครับเขากด mission มาแล้วฮะคุณอยู่ไหนครับเนี่ยคุณเบาหวาน
อ๋อ
คุณเบาหวาน
คุณ
กดมาแล้วเหรอเสียงมันดังโทษทีครับพี่
นานแล้วฮะนานแล้วฮะ
อีกคนนึงคนเล่นเกม สุดยอดไปเลย
สนใจไปนั่งสลากับผมไหมครับ
Stand by for your target locations.
ไปรถคันรถมันใช่ป่ะไปรถหมูไหมรถหมูมันเกาะ
I'm sending you some visual ID of our
ไปรถหมูก่อนไหม
targets. Make sure to familiarize yourself.
มันแยกจุดกันไป พี่ไปจุด C ก็ได้อะเสียสละฮะ
พี่ไป C ผมไป B ก็ได้
ผมจะรับ
คนละเกม
ผม
หมูไปจุดไหนหมู
โดนจับ
B พี่ B B B เบิร์ด B เบิร์ด
โดนจับ
พี่ไป C C
พี่ไปคุก
อ่ะแล้วเราไปไลฟ์ด้วยทำไมวะน่ะ
One stash of gear. If any of it ends up getting
อ๋อแล้วพี่เจเข้ามาทำไมพี่เจ
it'll lead to these reprobates
พี่กดผิดพี่กดผิด
เข้ามาแล้วก็อยู่ด้วยเลย
อะไรวะ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วทำไงวะเนี่ย
Have a loadout that suits your preferences.
เบาหวานไปไหนเบาหวานไปไหน เอ็งไปจุดอื่นสิพี่จะไปจุด C
อ๋อไม่เป็นไรเอา C อยู่
เหลือจุด A พี่เหลือ A เหลือ A
ได้ครับ
That's armor and masks.
เตือนไปหนึ่งกลุ่มเรียบร้อย
The Cluckin' Bell factory catching a glimpse of your memorable
เออถ้าออกแล้วไปดูในแอปได้เลยเกม stream ด้วยหน้าเฟซเลยแชร์ไปแล้ว
โอ้โห
มึงอย่าพูดเออนั่นแหละนั่นแหละไม่ใช่คนละแอป
นายอย่าพูดสิ
ไม่เอาไม่ดีนะครับ
เออนั่นแหละนั่นแหละตรงใจอะ
แล้วแม็กมัน
ช่วยมุดเหลาแม่เอ้ยนายเอ็นดูนี่
อืม
ไม่อีเวนต์ผมแม่งรันทดสุด
ทำไมเราไม่แชร์ไอเนี่ยหน้าจออะ
This group is more, how do I put it, up and coming than the other gangs we have in our sights. So their equipment will be subpar, but
มันดูวุ่นวายจังนะคนเนี้ย
ใช่ครับวุ่นวายมากเลยครับ
เหมือนเขาดูตื่นเต้นนะสตรีมเมอร์มาโอ้โหตื่นเต้นจังครับใจเย็นนะไอ้หนู
ใช่ตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
established as the other targets on our list, so we shouldn't expect any serious trouble.
เอาปืน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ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 
ทำไมดูในไลฟ์สดทำไมมันดูวายป่วงจังวะเนี่ย
Keep an eye on your six. Reinforcements inbound.
โอ้ย
เอาเว้ย
เข้าใจเลี้ยวเนาะหืมหืมยิงซะยิงซะยิงซะเข้าใจเลี้ยวเข้าใจเลี้ยว ที่เยอะแยะมาเลี้ยวอะไรตรงนี้
ที่เราเมนแล้วที่เราเมน
โอ้โห
โอ้ยคนเยอะ
ฮอตามตูดฮอตามตูด
ออกประมาณนี้ ออกไปด้วย
ยุ่งแล้วยุ่งแล้วฮอตามตูดโอ้โอ้โหเป็นกองทัพ
อืม
พระเจ้า
ปาระเบิดไปแล้วไปแล้วต้องห่อ
ตะหวานช่วยพี่จะยิงดิเฮ้ยตะหวาน เอาปาระเบิดเอา ระเบิดแล้วเจะของตายซะหน่อย Oh my god.
มันเติมเลือดมันเติมไปนี่ยังไงวะพี่ เติมเลือด
กด Tab แล้วก็ C ถ้าเติมเกาะก็กด Tab แล้วก็ V
เฮ้ยกดไม่ได้ ยิ้มจัด
อุ้ย โอ้โอ้ยุ่งละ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  งานเข้างานเข้า
ใจ ก็รักเธอแล้วจะไม่ทำเช่นไร
อืมไร
35 คนสวัสดีครับ แล้วผมต้องไป
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
ไงก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับ
โอ้ตาย
อ๋อฟิล
เข้าได้เลยถ้าเข้าได้เลย
อืม
ขออู้แป๊บ เดี๋ยวตามไปกำลังเบิกรถ
แป๊บนึง
หมูไปจุดไหนอะ
จุดซีแล้วพี่
ใกล้ๆเลยพี่
จุด C เหรอ โห
ใช่พี่ใช่ใช่จุดซี
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ไปจุดอื่นนะ จุด A หรือให้ไปช่วยป่ะ
ไหวพี่ไหว
ว่าไปทีละจุด ตัดเวลาด้วย
หมดยังหมดหรือยัง
คนที่ติดเหล้าขนาดนี้เป็นของเธอนะเจ้าหมู
มโนครับ
เดี๋ยวนะฮะ
เป็นไรตัว เป็นไรประตู
ประตูเป็นอะไรขับแล้วะ เอาเอาขับเอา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 
<laughs>
หมูระวัง
เอาเอาประตูเอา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  กลับมาเอาเอาเอา
ได้ยินเบาหวานบอกอะไรหัวโนนหัวโนสักอย่าง
มโน
ยี่เละตะหวานอะ เอาประตูเอาเอาประตูเอา
เกิดอะไรขึ้นวะทำไมเขาขำอะไรกันขนาดนั้น
ไปโดนพืชสมุนไพรมาแล้วเปล่า
จะตาย
ไหนแกพูดไม่เพราะกระเป๋าตัวเอง300ทีเดี๋ยวนี้
ไหวเปล่าให้ไปช่วยไหม
มาที่เรือแล้ว
They see you. Get ready for some serious resistance.
ขออนุญาตอาบน้ำเดี๋ยวมา
ไม่ไป
ให้ไปหน่อย
ไม่ไป
งั้นมาห้องน้ำด้วยกันเลยมามามา
ไป
ไป เลยมาเข้าพร้อมกันเลยไหมสี่ห้าคนเนี่ย
เดี๋ยวให้ดูต่อไปดู
อ๋อไส้เดือนตากแห้ง
ว่าเจอหนอนแล้วดิ
เรียนเจอได้
ถึงตาปทุมเมื่อไหร่โดน
<laughs> ไม่ถึงง่ายหรอก
โอเคพี่เก็บไอ้ของหมู ได้ละ ตอนนี้หมูมันหลุดเมื่อกี้
อารมณ์ไหนกันอยู่ดีมาเล่น GTA กัน
ไม่ได้มีอารมณ์ไหน ไม่ได้เข้านานอยากเข้ามาเล่นแค่นั้น
เลือกความรักมางั้น หมูก็ไม่เล่นเพิ่มแล้วเห็นในแชทกลุ่ม
นอตไลท์มีเงินครึ่งล้านอะตอนเนี้ย
อ๋ออยู่นอตเหรอ
ใช่
โซ
ตามบ้านแตกอะ
แล้วบอกว่าจะกลับ
มันเป็นว่าผมหลุดหรือเปล่าพี่เจ
ไม่รู้ เดี๋ยวไปจุด B ก่อนไปช่วยวานนะ
ผมเข้ามาแล้วนะแต่ผมเข้า mission ไม่ได้
ระหว่างคือเงียบเลย
อยู่ในเรือยอชต์พี่
ให้ก็ถามว่าให้ไปช่วยปะเนี่ย
มาเลยพี่ มาเลยก็ดี
เออ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ตายเลย
ล่าสุด
บริเวณไหนวะ
บนหัวเรือ
โอ้ยไม่เลย
เจอยัง
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว รู้เลยพี่
Kit secure.
เจอกันข้างนอกเลย
Back to the lockup.
ไปตั้งเครื่องบินหน่อย
ได้จัดให้ แล้วไอ้กล่องอีกอันข้างล่างอ่ะหวาน
เฮ้ย เก็บมาแล้วนี่ หรือว่าเก็บได้คนละกล่องวะ
แปลว่าถ้าผมหลุดก็แปลว่ามันเก็บไม่ได้
มันอยู่ข้างล่างใช่ไหม
อ๋อไม่พี่อยู่ที่ นี่อ๋อผมเก็บไม่ได้พี่ อยู่ข้างบน
กำลังไป อยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน บนนี่เลย
บนนี่
ที่ผมอยู่นี่
บน
ที่ผมอยู่เลย เก็บไม่ได้ก็ อยู่ที่ผมเลย
กำลังหาทางขึ้นไป
พี่ต้องขึ้นหน้าพี่ขึ้นมาจากอันนี้เลย
แป๊บนึง
เดี๋ยวผมไปรับ แต่ขึ้นได้นะ
โอเคเจอทางขึ้นแล้ว
ได้ยัง
ได้ละ ไป หวานไว้ก่อนเดี๋ยวพี่จัดการให้ หวานไปหวานไปหวานไป
ไม่ได้ต้องอยู่ด้วยกัน <laughs> พี่เกียร์บอกว่ารักกูอะไรตอนนี้
เออ มันจะไม่โดนคนเดียวไงมันจะโดนคู่อะดิ
จะพุ่งเราทำไมวะ หมูอยู่ไหนหมู
ผมรออินไว้อยู่พี่
อ๋อเออ
ผมรอพี่ๆอินไว้ผมอยู่ แค่นี้นะอ่านนะ
อุ้ยขับหลบกระสุนครับ
แล้วฮอเขาทำด้วยอะไรวะน่ะ ไม่พังสักที ไม่ไหวแล้ว
แล้วปืนกูหายไปไหนหมดวะเนี่ย ขึ้นรถก่อนเลยนะ เรียบร้อยฮอตกแล้วพี่ ระวังพี่ระวังระวัง มันจุดเอ็มยังขึ้นอยู่วะ เอาพี่กลับเลย
ครู
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าวันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ